สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง MoviesicK กันอีกเช่นเคย ก็หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปรีวิวแบบยาวไปนานมากๆ วันนี้ผมเพิ่งดูธี่หยดภาค 3 จบมา แล้วดูจบปุ๊บแล้วอยากมาทำมาก ประเด็นคืออยากบ่นไม่ใช่อะไร คลิปนี้จะเป็น feel แบบบ่นมากกว่ารีวิวนะครับ แล้วก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาผมก็เป็นช่องเล็กๆที่รีวิวหนังนี่แหละ ก็ถ้าว่างก็จะมาทำนะก็กดไลค์กดติดตามกันไว้ได้นะครับ โอเค พูดถึงธี่หยดกันเลยก็แล้วกันเนาะ ตัวธี่หยด 3 ผมเปิดหัวอย่างนี้เลยนะ หลายๆท่านที่ดูคลิปนี้ตอนที่คลิปนี้ออนเนี่ยก็อาจจะไปดูหนังมาแล้ว รวมถึงอาจจะได้ดูรีวิวจากที่นั่นที่นี่มาแล้ว ผมก็จะเสริมอีกเสียงหนึ่งว่าหนังมันน่าผิดหวัง ใช้คำนี้กันแล้วกัน น่าผิดหวัง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าผมเนี่ยชอบตัวธี่หยดภาค 1 กับภาค 2 มากๆนะครับ มันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่โดนจริตผมอะ ตอนที่หนังภาค 1 ภาค 2 เข้าฉายเนี่ยผมดูซ้ำหลายรอบมากเลยนะ ดูซ้ำในโรงอะหลายรอบเลย แต่มาภาค 3 เนี่ยมันทำซะแบบผมดูรอบเดียวก็พอนะ feel อย่างนั้นเลยนะครับ มองย้อนกลับไปนะ มันมีความเสี่ยงอยู่ในช่วงหลังจากที่จบภาคแรกแล้วประกาศภาค 2อะ แล้วแบบวันฉายมันห่างกันปีเดียวอย่างเงี้ย ตอนนั้นมันก็มีความเสี่ยงที่ว่าหนังมันจะเล่ายังไงนะ คอหนังอย่างเราก็คงจะทราบกันดีว่าถ้าหนังมันฉายแบบปีต่อปีติดๆกันโดยที่เขาไม่ได้วางแผนให้ดี เขาไม่ได้ทำบททำอะไรให้มันดีอะ หนังมันมีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะออกมาไม่ดีสูงมากๆ แต่ว่าภาค 2 เขาทำได้ เขาดึงเอาข้อเสียบางอย่างของภาคแรกมาปรับปรุงรวมถึงปิดจบแบบสวยๆ ก็เลยออกมาดีทำได้ แต่ในส่วนของภาค 3 มาแบบเดียวกันเลย พอภาค 2 จบปุ๊บ สักพักหนึ่งประกาศภาค 3 แล้วก็ลงวันฉายแบบปีถัดไปอย่างเงี้ย อันที่จริงตอนแรกตอนที่แบบตัวอย่างอะไรออกมาผมก็โอเคนะ แต่พอเริ่มขยับเข้ามาช่วงใกล้ฉาย ผมมาดูในแง่ของโปรโมชั่นอะไรต่างๆ รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยทุ่มเหมือนตอนภาคก่อนหน้า แล้วก็พอรอบสื่อออกมารีวิวก็ <laughs> กระท่อนกระแท่นก็ใจหวิวแล้ว แต่ตอนนั้นก็ยังคิดอยู่แบบว่ายังไงก็ต้องไปดูด้วยตาตัวเองเนาะ แล้วก็ยังมาโดนย้ำกับการที่ว่ามันโปรโมทแบบแปลกๆ คือ ตัวหนังเนี่ยมันมีการโปรโมทฉายในระบบ IMAX เนาะ ซึ่งในภาคที่แล้วภาค2เนี่ยฉายแบบ โอ้หลาย week เลยมาภาคเนี้ย ฉายได้ week เดียวเพราะว่าจะมีเรื่องทรอนเข้ามาชนนะครับและทีนี้เนี่ยพวกโปรโมชั่นของแถมอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบแปลกๆอย่างเช่นภาค1ภาค2คนดูนอกจากได้โปสเตอร์แล้วก็มีการ์ดสะสมใบเล็กๆการ์ดแข็งแถมมาด้วยภาค3ไม่มี รวมถึงการแจกโปสเตอร์ภาค3ที่ตอนแรกมาแบบแปลกมาก คือคุณต้องดูรอบพิเศษเท่านั้น คุณถึงจะได้โปสเตอร์ แล้วพอมาวันถัดมาเขาก็ทำแบบเซอร์ไพรส์ใครที่ดูธี่หยด ทุกรอบที่ไม่ใช่รอบพิเศษก็เอาตั๋วไปแลกโปสเตอร์ได้ ซึ่งก็แบบ อะไรวะ นะ แต่ก็อ่ะ ไอเรื่องของสะสมนะมันก็เรื่องน้อย พูดถึงหนังจริงๆอะครับ ธี่หยด ผมว่ามันไม่ได้เป็นหนังที่มี ความ นุ่มลึก อะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องราวของ ครอบครัวหนึ่ง ที่ต้องรับมือกับสถานการณ์นั้นๆเพียงแต่ว่าในภาค1ภาค2อ่ะเขาใส่ องค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราดูแล้วเรา รู้สึกร่วมไปกับหนังได้เยอะมากๆฉากเท่ๆโมเมนต์ซึ้งๆฉากผี jump scare น่ากลัว ซึ่ง ทุกสิ่งเหล่านั้น ผมใช้คำว่าหายไปหมดในภาค3คือตอนแรกๆในภาค3ที่เปิดมาเมื่อเราดูไปช่วงแรกๆเราจะยังไม่ค่อยเห็นอะไร มากนักเพราะมันก็จะมาทรงเดียว คล้ายๆกับภาค1ภาค2แต่เมื่อมันเริ่มออกผจญภัยเข้าป่ามันก็จะเริ่มมีแผลออกมาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ซึ่งแผลหลักๆส่วนมากเท่าที่ผมดูนั่นก็คือในส่วนของ บทและโครงเรื่องที่มันแบบ มันไม่ค่อย work สำหรับผมนะ อาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ว่าภาค2เขาเลือกปิดจบไว้ดีแล้วอะแล้วพอมาภาค3มาเล่าใน way อย่างนี้มันก็เลยไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันทำให้ Impact ต่อเหตุการณ์และตัวละครมันดู drop ลงอย่างมาก นั้นยังไม่พอ หนังภาค3เนี่ยเหมือน มันต่างจาก2ภาคแรกภาคแรกหนังผี มี ความแอคชั่นช่วงท้ายแซมนิดหน่อย นะ หนังภาค2มันคือ balance แอคชั่น กับหนังผี ภาค3เนี่ยคือแอคชั่นเลยแล้วผีแบบผีก็ไม่น่ากลัวแอคชั่นก็ไม่ค่อยมัน ซึ่ง อาจเป็นเพราะปัญหาในเรื่องการตัดต่อด้วยส่วนหนึ่งตรงที่ว่าบางที แทนที่ว่า ฉากแอคชั่นจะ นานกว่านี้อีกสักนิดนึงเพื่อให้ได้แบบรู้สึกแบบมันๆเต็มอารมณ์แต่เขาก็เลือกตัด คือเหมือนแบบกำลังจะอินแล้วตัดชึบแล้วก็มันโดนตัดอารมณ์ไปด้วย รวมถึงเท่าที่ผมดูยิ่งช่วงท้ายอะครับ มันจะมีแผลเยอะมาก ช่วงท้ายใครที่ไปดูมาแล้วช่วงที่ว่า final ที่อยู่ในถ้ำ นะ มันจะมีแผลเยอะมากตรงช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการเฉลยปมที่แบบ แปลกๆงงๆการตัดต่อลำดับภาพที่เหมือนบางทีตัวละครนี้อ้าวอยู่ดีๆก็มาอยู่ดีๆก็หายคือตัวละครมันอยู่ตรงนั้นแต่ใน บางช็อต มันเหมือนว่าตัวละครเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยทั้งๆที่มันอยู่ แบบจะมาก็มาจะไปก็ไปอะไรอย่างนี้ feel นี้นะ ใครที่ไปดูมาแล้วก็คงเข้าใจ แล้วยังผิดหวังได้แบบลากยาวไปจนถึง end credit คืองี้ end credit มันแบบ มันเหมือนทำมาแบบสไตล์คนขี้เกียจอะครับ คือแบบ โผล่มา ปุ๊บแล้วก็ตัดจบ คืออย่างน้อยเล่าอะไรสักหน่อยก็ยังดีปูอะไรสักหน่อยก็ยังดี แต่นี้โผล่มาแล้วก็ปุ๊บ <sighs> ตอนแรก ไม่คิดว่าหนังมันจะ drop ได้ขนาดนี้ เนาะ จากการที่ว่าเปลี่ยนแค่ผู้กำกับ คือมันมีเบสของมันที่ดีตัวละครเนื้อเรื่องที่เขาเซตมา มันดีแล้วผมก็คิดว่าแค่เปลี่ยนผู้กำกับไม่น่าจะขนาดนี้แต่ มันขนาดนี้นะ จริงๆมันลด ไปได้ มันลดคุณภาพหนังไปได้พอสมควรเลย ก็หวังว่าภาคหน้า นะครับก็คือภาคหน้าตอนนี้เขาก็มีแผนออกมาแล้วแหละก็คือเขาจะเล่าเรื่องย้อนอดีตเนาะเป็น สมิงเขาขวางเป็น เรื่องราวก่อนภาคแรกนะ หวังว่า จะไม่มาทรงนี้อีก คือเอาว่ากันตามตรงภาค3อ่ะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับ 1 2 เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีโมเมนต์ภาพจำอะไร ที่ทำให้เราประทับใจ นะครับ ขอให้แบบภาคต่อไปมี กลิ่นอายองค์ประกอบอะไรสักอย่างให้เหมือนกับภาค1ภาค2แล้วผมว่า ตัวหนังธี่หยดจะกลับมาประสบความสำเร็จแล้วก็ บึ้มอีกครั้งหนึ่ง ภาค3นี้อันที่จริงผมก็ว่ามันก็ประสบความสำเร็จแล้วแหละในระดับหนึ่งเนาะเพียงแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะสู้ภาคแรกได้ เนาะ ก็ ผู้ชม ไปดูมาแล้วคิดเห็นยังไงก็ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวบ๊ายบายเนาะ แล้วไว้มีโอกาสจะมาบ่น บ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ